ขยันทดลองทำใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Samart Jukunthod ท่านผู้ชมครับวันนี้ผม Samart Jukunthod ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม ต้นดอกชมจันทร์ที่ผมปลูกลงในกระถางไว้นะครับผมปลูกไว้3 เดือนได้ผลเกินคาดนะครับ มาชม ต้นดอกชมจันทร์กันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ต้นดอกชมจันทร์นะครับที่ผมปลูกไว้3 เดือนนะครับ ส่วน เสา ผมจะทำเสา4 เสาให้เขาขึ้นพันขึ้นไปนะครับนี่ครับ พันขึ้นมา ให้ มาอยู่ด้านบน แล้วก็ทำเป็น กากบาทอีกครั้งที่ด้านบนนะครับ ต้นดอกชมจันทร์ ใช้เวลา3 เดือน ก็ได้ผลผลิตหรือติดดอกนั่นเองนะครับนี่ครับกำลังเริ่มติดดอกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดอกเขา กำลังจะเริ่มติดนะครับ ส่วนประโยชน์ของดอกชมจันทร์ ก็ นำไปทำอาหารหลายเมนูนะครับ จะ นำไปจิ้มน้ำพริก ปลาร้าปลาทู หรือน้ำพริกกะปิก็ได้นะครับแต่ ต้อง นำไปลวกก่อนนะครับ หรือ จะนำไปผัดกับน้ำมันหอยก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมจะ รับประทานดิบครับจิ้มน้ำพริกนะครับ ดอกนี้ผมก็จะเด็ดมารับประทานให้ดูนะครับ นี่ครับ ดอกเขานะครับ ถ้า คนไหน ธาตุไม่ค่อยดีผมแนะนำอย่ารับประทานดิบนะครับ ส่วนผม ธาตุดีครับรับประทานไปท้องผมก็จะไม่เสียนะครับเพราะ ดอกเขาจะเป็นยาระบาย ได้ดีนะครับ รสชาติเขาก็จะ มีหวานนิดๆนะครับ อร่อยครับ ถ้าท่านผู้ชมชมคลิปนี้แล้วถ้าท่าน ไปตลาดต้นไม้ถ้าเจอก็นำมาปลูกใส่กระถางได้นะครับรับรองว่า ไม่เกิน3 เดือนได้ รับประทานแน่นอนครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม Samart Jukunthod ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดลงใน YouTube สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ